ช่วยไปเลย เอาขาไปด้วย ขาไปด้วยขาอย่าไปแต่ตัว อย่าไปแต่แขน
Mum, mum, mum. Da, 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 da,
อืม ตบมือแปะแปะอ่ะเจ้ย ยังไม่ได้ตบมือเลยทำไมลุกขึ้นก่อน
ตกใจเลยตกใจ
ลุกขึ้นยืนก่อนค่อยตบลุกขึ้นยืนตบมือเรา ลุกขึ้นยืนตบมือเรา ยืนยืนยืน ยืนแล้วก็ตบมือเรา ยืนแล้วทุจาด้วยตบมือด้วยไป ยืน ลุก ลุกสิล่ะ ลุกสิล่ะ ลุก เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เอ๊บหนึ่งสองสาม ตบมือแปะแปะเออลมซ้ำ เก่ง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  ยืนขาชิดๆกันหน่อยขาถ่างเกินมันก็ยืนไม่อยู่ ตบมือแปะแปะ มือแปะแปะตบมือแปะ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  ทำไม ทุจ้าก่อน จ้าตบมือแปะแปะ มือแปะแปะพอทุจ้าพอแล้วตบมือแปะแปะ หมุนหมุนหมุนมาเยอะเกิน หัวแข็งหัวแข็งตบมือแปะแปะโอ้ไม่เจ็บ เจ็บไหมไม่เจ็บหรอกเนาะ หัวแข็งหัวแข็งหนูหัวแข็ง อ่า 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 เออ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ใช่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  ป้อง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 ถึง หัวแข็งเหรอ หัวแข็งเหรอ อย่าทุจ้า ยืนดีๆก่อน ยืนดีๆก่อนค่อยทุจ้าอ่ะยืน อ่ะยืนจับมือยืน ยืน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  ยืนแล้วก็ปล่อยมือดิ ปล่อยปล่อย ปล่อยมือทุจ้าแล้วปล่อยมือทุจ้าแล้ว ถ้าเพิ่มประกาศปล่อยเว้ย มันมีบนลมใส่ดิเออ โอ้หัวแข็งโอ้หัวแข็งแตก เหยียบ